ทีวี นะครับ วันนี้ก็ตลอนไต้หวันรอบที่สามแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ ไปที่เดิมเหมือนเดิม มีอะไรก็เข้ามาเล่นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผม เล่นรอ ใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ ไปฟาร์มรอ ไต้หวันตอนนี้ถึงไหนแล้ววะ อืม กูคืนมันทุกวันเลย มีคน วิ่งเล่น เดี๋ยวตู้กาชาเขาถึงไหนแล้วเนี่ย ระบบ ระบบสุ่มอันนี้ สุ่มของรางวัล ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ดูประวัติคนได้รางวัลดิ หย่อนไปกี่อันเนี่ย เอ่อพันหกร้อยโอ้โห พันสองก็ยังได้นะ อันนี้สามพันเก้าอันนี้จัดไปหมื่นห้าถึงจะได้มา อันนี้แต้มจะมาแต้มเนี้ยหมายถึงเราหย่อนไอเหรียญกาชานะครับ หย่อนไปเยอะแค่ไหน ก็มีโอกาสได้เยอะแค่นั้น แต่หย่อนน้อยก็มีโอกาสได้เหมือนกัน แต่โอกาสน้อยแค่นั้นแหละ บางคนหย่อนหนึ่งอันได้อย่างเงี้ย จะดวงดีเกิน ก็ ไม่มีไปด้วย มีไปรูเดียวด้วย อืมอ๋อ ตู้ ตู้กาชา มีหัวแบบใหม่ มีหวีด้วย หวีเพิ่มคิ มีดอกทานตะวันครับ ทานตะวัน final damage reduction โอ้โห ของพวกนี้ออกยากๆยังรูเดียวอีกนะ ดูดิ โอกาสออกยากๆยังรูเดียวอ่ะ ต้องมาดูพวกขั้นสูง นี่ ต้องเป็นของขั้นสูงนะครับเนี่ย ถึงจะมีสองรู เดี๋ยวอันนี้ยังรูเดียวอยู่เลย เทล่าลองสองรู นี่ก็สองรู สองรูสองรู รูเดียว มาดูตู้สุ่มการ์ด ใช้เหรียญวาคิลี่สามพันนะครับ ต่อการหย่อนหนึ่งที ก็มีโอกาสได้การ์ดพวกนี้ การ์ดบอส ก็มีโอกาสได้ถึงฟาโรนะครับเนี่ย ฟาโรเดย์ นี่บอสในตู้นะครับ ก็จะเป็นมีถึงแค่นี้ ส่วน การ์ด ชั้นสูง ก็จะมีเข้ามาแล้วนะ เนี่ยพวกเนี้ย ในของเซิร์ฟไต้หวันก็จะมีพวกนี้เข้ามาแล้ว อันนี้ธาตุดิน ธาตุผี ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุ holy แล้วธาตุพิษ นี่ธาตุทั่วไป มันก็จะมีการ์ด พี วี พี Reduction อะไรเหมือนใส่พวกเมอร์ฟี่เลย ใครเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับ หย่อนทีหกร้อยเฮ้ย เหมือนมันจะราคาสูงกว่า สูงกว่าเซิร์ฟซีเราหรือเปล่า อ๋อมีสามเกรดเหรอ อันนี้ เกรดแรก เกรดสอง เกรดสองได้ถึงตรงนี้ ได้ถึงอนุบิส เกรดสาม นี่ เกรดสามจะได้ถึงนี่ อ๋อ มีขั้นต้นขั้นสูง เอ้ย ขั้นกลางแล้วขั้นสูง แล้วก็บอสเลย แล้วก็มินินะครับ ใช้จำนวนเหรียญไม่เท่ากันนะ ขั้นต้นนี้ใช้สามสิบห้าไปร้อยห้าสิบแล้วก็ไปหกร้อยเลย โห หกร้อยนี่แพงเอาเรื่องอยู่นะ ใช้เหรียญหย่อนเนี่ย ไประหว่างนี้ก็เดินเล่น คนที่เข้ามาอยากสอบถามอะไรถามได้นะครับ อยากให้พาไปดูอะไรบอกได้นะ อันนี้เป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับ เป็น แล็กเอ็กเซิร์ฟไต้หวัน ตลอนไต้หวัน ฉบับไลฟ์ ระหว่างรอคนดูถาม ก็ ฟาร์มไปวันๆ อันนี้ตัวผมก็ยังเล่นเซิร์ฟซีอยู่นะครับ ก็เล่นสไนนกอยู่นะ อันนี้ก็มาเล่นสไนนกต่อ ระบบตีบวก save หินตีบวก save ก็ ปรับ โอกาสลดลงอีก เซ็งชิบหายเลย เนี่ยเนี่ยระบบ save ตีบวก อ่า life skill หิน หินตีแล้วไม่แตกอ่ะอ่า อันนี้จะไปหวดซะหน่อยมีตังค์ไหมเนี่ย เออมีตังค์อยู่หมื่นเดียว แต่ว่าไปแล้วก็ไปหวดเลยดีกว่า ว่างๆไปหวด มีอะไรพิมพ์สอบถามได้นะครับพูดคุยกันได้นะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ไปหวด ปลาหวดตีบวกดีกว่า นี่นะครับเป็นหินตีบวก ที่แบบป้องกันการลดนะ อ่าอันนี้บวกสี่ก่อนดีกว่า แช่งมาหน่อยกองแช่ง แช่งมาหน่อยขอให้ไม่ติดหน่อย ผมจะหวดบวกสี่ก่อน ชึบชึบชึบใส่ตีบวก ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา กด หวด เป้งนั่นไง เออ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา กด หวดเป้งโอ้โห ถ้าเรายังบวกสี่ไม่ได้กัน ลดก็ไม่มีความหมายนะ นี่ก็หิน กันลดนะครับราคาตลาดตอนนี้จะอยู่ที่ก้อนละหมื่นสามนะอันนี้คือกันลด กันลดตั้งแต่ห้าถึงแปดนะไม่เขียนบอกเลยอันนี้ก้อนก้อนนี้ตั้งแต่ห้าถึงแปด ก็มาดูตรงนี้ระบบ แร่ เลขพัฒนา หินกันลดหินกันลด ว่าเออเห็นกันรถนะครับเนี่ย อันนี้คือห้าถึงแปดนะ โอ้โหกันชุดรถนี่แบบถูกมากนะครับ สี่พัน แต่กันอาวุธรถนี่หมื่นสามเลย แล้วก็อันนี้กันปรับรถนะ จะหมื่นสี่ อันนี้เป็นการลดระดับเก้าถึงสิบสองนะครับ สี่หมื่นเลย จะสังเกตว่าตีอาวุธนะครับ จะแบบ หินกันลดของอาวุธอาจจะใช้จะแพงมากนะครับ เพราะว่าคนนิยมตีอาวุธกัน อุ้ย อันนี้ประดับแพงว่ะ อันนี้ประดับแพงกว่าเลย แต่ข้างบนนี้ประดับยัง เฮ้ย ประดับก็แพงกว่านี่หว่า ประดับแพงสุด คนนิยมตีประดับนะ เพราะอันนี้ขั้นสูงสุดเลย ที่ได้รับการ เฮ้ย ไม่ใช่ คุ้มครอง คุ้มครองกันนั้นหรือเปล่า คุ้มครองการรีไฟ ไม่ให้ชำรุดเสียหาย คุ้มครองรีไฟนะ อันนี้ไม่มี ไม่มีหินมาหวดโชว์นะครับ เมื่อกี้หวดไปแล้ว สองทีแตกไปสอง ตัวแตก มีเสียงแทรกยังไงวะ เอ่อ เสียงพัดลมเหรอ เหมือนจะมีเสียงพัดลมแทรก อ๋อ เพิ่งเห็นข้อความ โอเคครับ ได้ยินนะครับ เสียงหายยังครับ เสียงหายยัง เหมือนจะเป็นเสียงพัดลมของเครื่องมันแรงดังแรงไปหรือเปล่า เดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อน โอเค ปิดพัดลมนะ ปิดพัดลมของเครื่องมือถือ น่าจะเบาลงแล้ว ห้องแชท ห้องแชทไม่เด้งอ่ะ ก่อนหน้านี้ห้องแชทไม่เด้งเลย ไม่ได้ยินแล้ว ไม่ได้ยินแล้ว น่าจะเป็นเสียงพัดลมแหละ น่าจะเป็นเสียงพัดลมของเครื่องเพราะว่าเครื่องร้อน ประมาณนั้น เพราะว่า stream ในมือถือครับ เสียงเงียบมากเลย อืม สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมครับ มีอะไรสอบถามได้นะครับ ผมก็วิ่ง quest ไปเรื่อยครับ มีมีอะไรอยากสอบถามเกี่ยวกับเซิร์ฟไต้หวันถามได้นะ อยากมาเล่นด้วยกันมาได้นะครับ มาสร้างกิลด์ให้ผมอยู่หน่อย ในเซิร์ฟนี้นี่กิวคนไทยมีไหมเนี่ย เหมือนไม่มีเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิว <laughs> แชะ อืม เริ่มตึงกับ R R X แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะลองไป stream ของ อาร์ โอ Origin ดูนะ ในนี้มีใครเล่น Origin ไหมครับ อยากไปลองอยู่เหมือนกัน ชึบชับชึบชับ ไป เงียบจังเลยไม่มีใครคุยด้วย ต้องพูดกับคนตัวเอง ฟาร์มต่อไป คุณดักอุ้มอยู่ไหมครับ คุณเป็นเพื่อนหน่อย คุณดักอุ้ม <laughs> แฟนพันธุ์แท้ โอเค เพื่อความอยู่รอด เราลงไปให้ได้ ชึบ <laughs> ไม่มีใครคุยด้วยครับ เลยเรียกเฉยๆ <laughs> ก็เดี๋ยว ไลฟ์สัก ถึง สักหน่อย แล้วเดี๋ยวไป ไลฟ์ Origin แล้วกัน ลองดู ว่าจะลองไปไลฟ์ Origin เดี๋ยวผมขอกลับไปลงดันของเซิร์ฟซีดีกว่า ไม่ไปอยู่ที่เซิร์ฟคนไทยบ้าง เผื่อไม่เหงา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวอันลงอันนี้ แล้วเดี๋ยวไปไลฟ์ของ ของเซิร์ฟซีดีกว่า ในเซิร์ฟซีไปบ่นบ่นในในคิวเซิร์ฟซี แป๊บนึงขอส่ง quest นี้ก่อน โอเค เดี๋ยวลงแล้วนะครับ เราไปไลฟ์ของ อันนี้ต่อ บ๊ายบาย ไม่มี ไม่มีมีใครมีคำถามละ เซิร์ฟซีเฮ้ยเซิร์ฟไต้หวัน ไปแล้ววันนี้มาเร็วไปเร็วครับ ไม่มีเพื่อนคุย ก็เลยไปทาง ไปไปเล่นสไนนกเซิร์ฟซีดีกว่า